สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม พบกับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องครับผม มาแล้วพี่น้องครับผม มาพี่น้องครับผม มื้อนี้พี่น้อง เมนูต่อหน้าพี่น้องครับผม แซ่บๆ นำกันครับผม ผัดเผ็ดไก่บ้านพี่น้องครับผม โอ้ย ข้าวสวยคือเก่าพี่น้อง นี่ ข้าวเจ้าข้าวสวยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่แซ่บๆ อ่ะ ไปครับพี่น้องครับผม บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องครับผม พาพี่พาน้องนะครับ ลงมือพี่น้อง ผัดเผ็ดไก่ มันต้องราดข้าวพี่น้อง คำใหญ่ๆ แซ่บ แซ่บเผ็ดๆ พี่น้อง ราดน้ำ บ่าวยะเป็นคนที่ชอบกินผัดเผ็ดที่แบบมีน้ำเยอะๆ พี่น้อง ผัดเผ็ดไก่ แซ่บ พี่น้อง มาครับ มาครับพี่น้องครับผม เอิ้นพี่เอิ้นน้องกินข้าวนำกันครับผม อันนี้บ่าวยะ วันนี้ซื้อพริกแกงครับพี่น้อง ซื้อพริกแกงมาแล้วก็มาตำพริกแห้งใส่นำพี่น้อง ผสมกันแล้วครับผม หอมพี่น้อง โอ้โห คำใหญ่ โอ้โห พี่น้องครับผม ไข่คำใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้ โอ้ย หลังไข่พี่น้องครับผม แซ่บๆ เหมือนกันนะพี่น้องครับผม หลังไข่ คำใหญ่ คำบวมๆ ใส่พี่น้องครับผม อ่ะ ใส่ปากครับผม โอเคครับพี่น้องครับผม ตอนนี้พี่น้องครับผม บ่าวยะออนทัวร์พี่น้องครับผม พาพี่พาน้องนะครับ กินผัดเผ็ดไก่แซ่บๆ นำกันพี่น้องครับผม นี่พี่น้อง เบิดนะพี่น้อง ข้าวสวยหมดนะพี่น้อง อ่ะ ถ้าเกิดบ่าวยะพี่น้องครับผม กินไม่ดี กินไม่สุภาพ กินมูมมาม วาจาไหนที่ไม่เหมาะสม กราบขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวยะพี่น้องครับผม วันนี้บ่าวยะออนทัวร์สบายดี สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ